นอกจาก Hot Cue หรือ Cue Point เนี่ยจะช่วยในการที่เราจะกำหนดจุด in out ของเพลงแล้วนะครับ เราสามารถใช้ Cue Point เนี่ย ข้ามไปยังจุดต่างๆในเพลงที่เราต้องการได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงแนว EDM นั่นเองนะครับ ซึ่งปกติของเพลงแนวนี้ จะชอบมีท่อน breakdown อยู่กลางเพลงอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ไหมครับ ท่อน breakdown ก็คือเป็นท่อนที่ มันจะไม่มี beat นั่นเองนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเพลงกำลัง peak ๆคนกำลังเต้นอยู่อย่างเงี้ย พอมาเจอท่อนอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ มันเกิดอาการเงียบได้ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องใช้กำหนดจุด อีก Cue Point นึงเนี่ยข้ามไปนั่นเองนะครับ พอถึงท่อนนี้เราจะ กดข้ามมาที่จุดนี้ ก็คือใช้ Cue Point กระโดดข้ามท่อนที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ต้องดูท่อนนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะโดดจากจุดนี้แล้วไปลงตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะเลื่อนมาท่อนที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็กด อย่างนี้ไว้นะครับ นะครับ ทีนี้แต่เวลาที่เราจะกดผู้เล่นหรือ ดีเจ เนี่ยจะต้องเป็นคนกดเองนะครับ เพราะเครื่องไม่ได้จำแบบออโต้ไปนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างนะครับ พอเพลง เล่นมาแล้ว พอถึงท่อนนี้ เราก็กด เห็นไหมครับ ข้ามจากจุดนี้มาเลยนะครับ ก็เป็นข้อดีของการใช้ Cue Point นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะ back นะครับ แล้วก็ทดลองดูนะครับ ทีนี้ จากจุดนี้ ผมก็จะเตรียมกดข้าม 1 2 3 4นะครับ นี่ก็คือการ ใช้ Hot Cue หรือ Cue Point เนี่ยมาช่วยในการข้ามไปท่อนต่างๆนะครับ หรือเวลาบางครั้งเราอาจจะ back กลับไปท่อนที่เราต้องการก็ได้ เช่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาเริ่มใช้งานกับเครื่อง controller กันครับ